ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ โดยมีประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปกว่าร้อยละ 20 ของจำนวนประชากรทั้งหมด ส่งผลต่อการขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจ ซึ่งต้องคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงของสัดส่วนประชากร กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมศักยภาพของผู้สูงอายุ เพื่อให้สอดรับกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ในยุค Digital Disruption จัดกิจกรรม โครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีทักษะการผลิตสื่อ นำความรู้ไปต่อยอดประสบการณ์ และสร้างคุณค่าให้กับชีวิต สร้างเกราะการรู้เท่าทันสื่อ รู้ทันกลลวงมิจฉาชีพออนไลน์ ใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์สื่อได้มีความสุข โครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์ก 3 กระบวนการยังคงความเข้มข้น เติมเต็มความรู้ใหม่ๆ ให้เหมาะสมกับนิเวศสื่อในปัจจุบัน ให้ความสำคัญกับ Digital Buddy น้องๆ คู่หูที่จะพาผู้สูงอายุก้าวข้ามขีดจำกัด โดยไม่มีช่องว่างระหว่างวัย สร้างเครือข่ายผู้อบรมทั้ง 3 รุ่น เป็นสูงวัยหัวใจยังเวิร์ก Digi Club รวมกลุ่มงานอดิเรกสร้างสรรค์ที่มีประโยชน์ และเหมาะสมกับผู้สูงอายุ โครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์ก 3 เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 กันยายน ติดตามรายละเอียดและความเคลื่อนไหวของโครงการได้ที่ Facebook โครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์ก กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม